เมนูวันนี้เรามาทำ ปลานึ่งขิงครับ สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเมนูอาหารทำกันง่ายๆแล้วก็ทานกันได้อร่อยๆและต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กัน เข้าช่วงเทศกาลตรุษจีนอีกแล้วนะครับก็เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำอะไรที่มันค่อนข้างจะเป็นมงคลกับตัวเองนะครับการเริ่มต้นปีการเริ่มต้นชีวิตให้มันมีมงคลก็ย่อมจะเป็นสิ่งที่ดีในช่วงเวลาถัดๆไปด้วยนะครับ วันนี้แน่นอนก็ต้องมีอาหารมงคลมาทำกันครับการทำเมนูมงคลนะครับมันก็มีเคล็ดลับของมันอยู่เช่นกัน อยากทราบไหมครับว่าเคล็ดลับที่ว่าคืออะไร อย่าเพิ่งรีบไปไหนสักครู่กลับมาครับ สำหรับปลานะครับก็ถือว่าเป็นอาหารมงคลอย่างหนึ่งนะครับเพราะตัวปลาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความสง่างามความมั่งคั่งโชคลาภต่างๆการทานปลาก็ถือว่าจะได้เป็นอาหารมงคลสำหรับเราเช่นกันครับทีนี้เวลาทำปลาเนี่ยเขาก็บอกว่าการที่จะปรุงปลาเพื่อไหว้เจ้าเราควรที่จะปรุงปลาแบบทั้งตัวนะครับไม่ใช่เอามาส่วนใดส่วนหนึ่งควรปรุงตั้งแต่หัวจรดหางเลยทีเดียวเพื่อที่ว่าเวลาปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะได้ครบถ้วนสมบูรณ์ก็เช่นกันครับนั่นหมายความว่าเราก็จะได้ความเหมือนกับโชคลาภที่ครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ขาดตกบกพร่องในสิ่งใดเพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นเลยนะครับไม่ว่าเขาจะไหว้ไก่ไหว้หมูไหว้เป็ดอะไรทั้งหลายแหละถ้าเป็นไปได้เขาก็จะไหว้ทั้งตัวไม่ใช่ว่าเอามาไหว้แค่บางส่วนนะครับนอกจากว่าสัตว์ใหญ่จริงๆที่ไม่สามารถเอามาไหว้ทั้งตัวได้นะครับแต่ถ้าว่าทั้งตัวเนี่ยมันก็จะสมบูรณ์ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับดังนั้นก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งในการไหว้เจ้าเช่นกัน ไหว้ก็ไหว้ให้เต็มที่ไหว้ให้ครบถ้วนก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งร่ำรวยหรือว่าเป็นมงคลกับตัวเองเช่นกัน สำหรับเมนูวันนี้นะครับเราก็เอาปลามาทำเป็นอาหารมงคลครับแล้วก็เราก็จะทำทั้งตัวเช่นกัน เมนูวันนี้เรามาทำ ปลานึ่งขิงครับ ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วกดกระดิ่ง เพื่อวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วยเรามาเริ่มดูองค์ประกอบของเมนูปลานึ่งขิงกันเลยครับ อย่างแรกเลยก็คือปลานิลครับสำหรับปลานิลตัวนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าเอาไส้เอาอะไรออกเรียบร้อยแล้วปลานิลเนี่ยในท้องมันมีสีดำๆนะครับเราก็ควรที่จะขัดให้เรียบร้อยเพื่อที่ว่ากลิ่นดินกลิ่นสาบดินสาบโคลนจะได้ไม่มีในตัวปลานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่ล้างเรียบร้อยแล้วใส่แช่เกลือไว้สักนิดนึงนะครับใส่น้ำแช่เกลือทิ้งไว้สักครู่หนึ่งเพื่อที่ได้ลดความคาวของตัวปลาด้วยนะครับแต่เดี๋ยวเราก็จะมาบั้งๆเพื่อที่จะเตรียมเอาไปนึ่งกันเรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับ ปลานึ่งขิงแน่นอนเราก็ต้องมีขิงครับเป็นองค์ประกอบหลักเลยก็ขิงนี้1แง่งนะครับแล้วก็มาซอยๆเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็แช่น้ำนะครับมีน้ำเกลือเล็กน้อยเพื่อที่ว่าขิงจะได้ไม่ดำเร็วเกินไปครับแล้วก็ยังมีใบคื่นช่ายนะครับอีกประมาณสักกำมือหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาใส่ในตัวปลานะครับแล้วก็ต้นหอมซอยนะครับ1กำเช่นกันแล้วก็ยังมีตะไคร้นะครับตะไคร้ซึ่งเดี๋ยวจะให้ความหอมสำหรับตัวปลานะครับก่อนจะใช้ต้องเอามาทุบๆให้เรียบร้อยนะครับมาดูองค์ประกอบต่อไปครับ ในส่วนที่จะทำให้ปลามีรสชาติยิ่งขึ้นนะครับเราก็จะทำน้ำซอสเพื่อที่จะราดตัวปลาในระหว่างที่นึ่งด้วยนะครับซึ่งตัวน้ำซอสก็มีผงปรุงรสนะครับสักประมาณ1ช้อนโต๊ะเดี๋ยวผสมน้ำนะครับกับน้ำร้อนเพื่อให้ละลายเร็วขึ้นทำให้ปลามีรสชาติขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีเต้าเจี้ยวครับประมาณสักอาจจะ สักเกือบช้อนโต๊ะก็ได้นะครับถ้าไม่อยากให้เค็มเกินไปแต่ว่าถ้าชอบเค็มก็มากหน่อยได้นะครับแต่ไม่ควรกินเค็มมากไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็มีซีอิ๊วขาวนะครับอีกประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันงาเพื่อความหอมนะครับอีกประมาณสัก1ช้อนโต๊ะเช่นกันอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวน้ำตาลนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ทั้ง5อย่างเดี๋ยวเราจะผสมรวมกันนะครับเพื่อที่เอาเป็นน้ำสำหรับราดตัวปลาในระหว่างที่นึ่งนะครับ เรามาดูส่วนสุดท้ายครับ ในส่วนที่มาเสริมรสชาตินะครับก็ยังมีขิงเช่นกันก็เป็นขิงซอยนะครับจะมาโรยตัวปลาในระหว่างที่นึ่งนะครับแล้วก็ยังมีใบผักกาดขาวเอาไว้รองตัวปลาในระหว่างที่นึ่งเช่นกัน พริกแดงชี้ฟ้านะครับซอยเป็นเส้นๆเพื่อที่ว่าโรยในระหว่างที่นึ่งเช่นกัน แล้วก็ยังมีเห็ดหอมครับซึ่งเห็ดหอมถ้าหากว่าได้เห็ดหอมสดก็จะสวยงามด้วยนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีก็ใช้แห้งก็ได้แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณสัก20นาทีครับก่อนเอาไปใช้ เพราะฉะนั้นเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มเตรียมเนื้อปลาเพื่อที่จะนึ่งกันได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาจัดการบั้งปลาเป็นทางๆนะครับเพื่อที่ปลาจะได้สุกง่ายขึ้น ก็พอประมาณนะครับแล้วก็เรียบร้อยแล้วตัวปลาก็แช่เกลือมาเรียบร้อยแล้วเตรียมจัดจานกันได้เลยครับ ผมใช้วิธีนี้นะครับผมก็จะเอาทั้งคื่นช่ายนะครับ แล้วก็ ขิงแล้วก็ยังมีต้นหอมนะครับทั้ง3อย่างนี้จับยัดเข้าไปในท้องมันเลยแล้วกัน ก็เปิดท้องมาแล้วก็จับขิงยัดเข้าไปครับ เอาคื่นช่ายก่อนแล้วกัน แล้วก็ต้นหอม สักจำนวนหนึ่ง ยัดเข้าไปในท้องเลย อัดเข้าไปอัดแน่นๆ อัดแน่นๆเข้าไปเลย <laughs> มันก็จะได้มีกลิ่นขิงออกมาหอมๆนะครับ เรียบร้อยแล้วทีนี้เอาตัวใบผักกาดครับเพราะว่าผักกาดนี้ก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะก็จัดการวางรองพื้นไว้ก่อนครับ วางรองพื้น เอาปลา ฝากปลาไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาเอา ฝากปลาไว้ตรงนี้ก่อน อยากให้หอมยิ่งขึ้นก็โรยขิงอีกหน่อยก็ได้ไหนๆจะเป็นปลานึ่งขิงแล้วก็เอาขิงให้มันเยอะๆไปเลย นะ มีทั้งในทั้งนอกทั้งหลังทั้งบน เสร็จเรียบร้อยเราก็เอาปลาวางได้เลยนะครับ เมื่อได้ปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาตัวเห็ดหอมครับเห็ดหอมมา จัดการ วางเรียงไว้สวยๆ อันไม่สวยก็เดี๋ยวจัดจานออกมาไม่สวย วางขิง วางเห็ดหอม แล้วก็สลับด้วยขิง ตอนนี้เราได้เนื้อปลาพร้อมที่จะนึ่งเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเตรียมตั้งหม้อเตรียมนึ่งกันเลยครับ ใส่น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมตะไคร้ครับจัดการเอาตะไคร้มา ทุบ ทุบเละเลยกัน เสร็จเรียบร้อยเอาตะไคร้ที่ทุบเรียบร้อยแล้วกับขิงนะครับไปลงหม้อได้เลยครับ ตะไคร้ลง แล้วก็ขิง ใส่เข้าไปเวลาน้ำมันต้มเรียบร้อยแล้วกลิ่นน้ำขิงก็จะได้ขึ้นมาอบตัวปลาด้วย เป็นปลานึ่งขิงที่อร่อยมากจริงๆโอเคครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็รอให้น้ำเดือดสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เตรียมเอาปลาขึ้นได้เลยครับ จะนึ่งยังไงหม้อมีแค่นี้เองนะ หม้อมันเล็กไปนิดหนึ่ง ปลามันล้นแบบนี้เขาเรียกว่าล้นหม้อความสุขก็จะล้นความมั่งมีสีสุขก็จะล้นเป็นอาหารมงคลที่ เต็มที่ เยี่ยมโอเคครับตอนนี้เราก็เอาปลาขึ้นเรียบร้อยแล้วเราจะปล่อยให้ปลานึ่งไปเรื่อยๆนะครับก็คิดว่าประมาณสัก20 นาทีหรืออะไรประมาณนี้ก็น่าจะโอเค ในระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำอย่างอื่นกันต่อครับ ในระหว่างที่รอนะครับเราก็มาจัดการทำตัวน้ำราดกันก่อนครับเอาน้ำร้อนที่ต้มไปเรียบร้อยแล้วใส่ไว้ได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยก็ผงปรุงรส คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเลย เต้าเจี้ยว น้ำมันงา ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาล นี่ก็จะเป็นน้ำเอาไว้ราดตัวปลานะครับตอนในระหว่างที่เรานึ่งก็จะได้น้ำที่มี เหมือนกับว่ามีรสชาติทำให้เนื้อปลามีรสชาติมากยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้เรากลับไปดูตัวปลาครับว่าค่อนข้างสุกพอหรือยังนะครับ ผมว่าตอนนี้ตัวปลาเริ่มใช้ได้เรียบร้อยแล้วเราน้ำซุปราดลงไปได้เลยครับ นี้หลังจากที่เราเอาตัวเนื้อปลาเราราดเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปก็ใส่ขิงซอยครับ แล้วก็ใบคื่นช่าย แล้วก็พริกซอยนะครับ แล้วก็มีต้นหอมอีกนิดนึง หลังจากที่โรยหน้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็จัดการทิ้งไว้อีกสักครู่หนึ่งอีกประมาณสัก5นาทีแล้วกันให้ปลามันสุกจริงๆแล้วก็เราก็เตรียมยกลงได้เลยครับ เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ปลานึ่งขิงครับเมนูมงคลสำหรับเทศกาลตรุษจีนก็เป็นปลามงคลที่จะได้ มงคลทั้งตัวเลยนะครับใช้ปลาอะไรก็ได้นะครับจริงๆแล้วจะเป็นปลาทับทิมปลานิลหรือปลาอะไรก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับก็วิธีการก็ง่ายๆอย่างนี้จับนั่นผสมนี่ทำกันง่ายๆได้อาหารเมนูกันเร็วๆนะครับแล้วก็เมนูนี้อร่อยเลยทีเดียวถ้าทานกับน้ำจิ้มแบบประเภทน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับก็จะทำให้รสชาติอร่อยยิ่งขึ้น เมนูง่ายๆนะครับลองทำกันดู ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยเมนูอร่อยๆนะครับแถมยังเป็นมงคลอีกด้วยก็ลองทำกันดูครับเมนูง่ายๆเลยทีเดียวจับนั่นผสมนี่รายการนี้ก็ประเภทนั้นครับจะได้อาหารเมนูอร่อยๆมาลองลิ้มชิมรสกันดูฝีมือตัวเองแล้วก็ทำง่ายๆด้วยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆและก็พันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยนะครับสำหรับฟาร์มปลาที่ไหนนะครับอยากจะหาพันธุ์ปลาไปเลี้ยงเพื่อทำกำไรติดต่อเข้ามาได้นะครับป.เจริญฟาร์มพันธุ์ปลามีหลายหลากให้เลือกแล้วก็เลี้ยงง่ายโตไวกำไรดีด้วยนะครับป.เจริญฟาร์ม สำหรับวันนี้ลุงน้ำทำครัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีมีโชคมีลาภในเทศกาลตรุษจีนนี้ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้าลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ